สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่องผมนะครับบ่าวเจนกเขาใหญ่ก็ตอนนี้เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อรุ่นแปดเก้าเดือนนะครับจะเข้าหนึ่งปีนะครับ ก็เป็นทั้ง ลูกผสมแล้วก็สายมาเลนะครับ อยู่ในรวมๆนี้นะครับ ตาม number นะครับของมัน นะครับ ก็มี เยอะอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจ นะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาดู ก็ ชอบแบบไหนนะครับ ก็พูดคุยกันก่อน นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอัปเดตนะครับ ให้ทุกคนได้ดู นะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ หวังว่า เอ่อจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ นะก็มีไล่คูกันแล้วนะครับในชุดนี้ นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ตามวัยของนกนะครับ นะมีทั้งดีและไม่ดีนะครับ มีทั้งเก่งและไม่เก่งนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้คัด นะครับ นกอยู่ในนี้เป็นนกกรงรวมนะครับนะหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจในจุดนี้ นะครับ ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับ ก็ติดต่อเบอร์โทรมานะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม นะครับเป็นเบอร์ใหม่ของผมเอง ครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ